พลังจิต ความคิดที่ส่งผ่านระยะทาง การหยั่งรู้อนาคต การเคลื่อนย้ายสิ่งของด้วยจิตเพียงอย่างเดียว ปรากฏการณ์เหล่านี้วนเวียนอยู่ในความเชื่อของผู้คนมานานแสนนาน ในโลกที่วิทยาศาสตร์ก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง หลายครั้งเราเผชิญหน้ากับสิ่งที่วิทยาศาสตร์ยังอธิบายไม่ได้ พลังจิต ความคิดที่ส่งผ่านระยะทาง การหยั่งรู้อนาคต การเคลื่อนย้ายสิ่งของด้วยจิตเพียงอย่างเดียว ปรากฏการณ์เหล่านี้วนเวียนอยู่ในความเชื่อของผู้คนมานานแสนนาน ในโลกที่วิทยาศาสตร์ก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง หลายครั้งเราเผชิญหน้ากับสิ่งที่วิทยาศาสตร์ยังอธิบายไม่ได้ มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับบุคคลที่มีพลังพิเศษเหล่านี้ บางคนอ้างว่าสามารถสัมผัสถึงความคิดของผู้อื่นได้ ในขณะที่บางคนบอกว่ามองเห็นเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น นักวิทยาศาสตร์เองก็เคยทำการทดลองเพื่อพิสูจน์ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติเหล่านี้ แต่ผลลัพธ์มักจะคลุมเครือและไม่สามารถสรุปได้อย่างแน่ชัด เรื่องราวของการทดลองกับยูริ เกเลอร์ ชายชาวอิสราเอลที่อ้างว่าสามารถงอช้อนด้วยพลังจิต หรือการทดลอง Ganzfeld experiment ที่พยายามพิสูจน์ความสามารถในการส่งภาพด้วยจิต ก็เป็นเพียงตัวอย่างส่วนน้อยที่ยังคงเป็นปริศนา วิทยาศาสตร์ยังคงก้าวต่อไป แต่บางครั้งคำตอบที่เราแสวงหาอาจไม่ได้อยู่ในห้องทดลองเสมอไป หรือบางทีเราอาจยังมองข้ามบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในความลึกลับ รอวันค้นพบ